She looks so good. She don't need no makeup on. No makeup, no, no, no makeup. When she wear that makeup, make a nigga wanna get up on. I gotta make her mine. I gotta telling myself, gotta telling myself, and I gotta make her mine. She a bad bad, she a bad bad.
Listen, a perfect
สวัสดีค่ะ พบกับพีชอีกแล้วนะคะใน Wonderpeach Video ค่ะ ลุควันนี้เนี่ยอยากจะมาแต่งหน้าให้ชมกันนะคะ ก็เป็นลุค valentines แล้วกัน เป็นลุคที่เราจะไม่แต่งแซบเราจะไม่แต่งเยอะ เราจะไม่แต่งอะไร เราจะแต่งแบบใสๆ makeup no makeup เพราะผู้ชายชอบบอกว่า
Don't need makeup <laughs> to cover up. Being the way that you are is enough.
ลุคนี้นะคะแต่งไม่ยากแต่งใสๆให้ผู้ชายชอบแต่งยังไงไปชมกันเลยค่ะ เริ่มต้นการแต่งหน้านะคะพีชจะไม่ลงรองพื้นนะวันนี้เราจะเน้นแบบให้เป็นงานผิวมากที่สุดแล้วก็ให้มันดูใสมากที่สุดดังนั้นพีชก็จะลดขั้นตอนของการลง layer งานผิวนะคะตัวแรกที่พี่จะใช้เนี่ยก็จะเป็นทั้งกันแดดแล้วก็ primer ไปในตัวนะคะเพื่อให้ปรับให้ผิวเรียบเนียนแล้วก็ป้องกันแสงแดดด้วยนะคะนี่ก็คือตัว Pure Skin นะคะ Mineral Prime Protector Physical Sunscreen นะคะที่มี SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะเครื่องสำอางของ Pure Skin นะคะก็จะเป็นแบบ mineral makeup หรือว่า MMU นั่นเองถ้าหลายๆคนที่เคย ติดกระแสแต่งหน้าสมัยประมาณ 3-4-5 ปีที่แล้วก็จะมีเครื่องสำอางที่เขาเรียกว่า MMU ออกมาเป็นเครื่องสำอางที่ผลิตจากแร่ธรรมชาตินะคะก็จะปลอดภัยต่อผิวแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่มีอาการเป็นสิวง่ายแพ้เครื่องสำอางง่ายใช้อะไรนุ่นก็แพ้ก็ลองเครื่องสำอาง MMU เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพีชหน้าค่อนข้างแย่นิดนึงเหมือนแบบว่าเป็นผิวเป็นสิวง่ายหน้าแพ้ง่ายหน้าอ่อนแอมากๆคือใช้อะไรไม่ได้เลยนอกจาก MMU นะคะแบรนด์ Pure Skin เนี่ยเขาก็เป็น MMU เช่นเดียวกันนะจ๊ะ กันแดดตัวนี้นะคะเขาก็ไม่มีพาราเบนไม่มีสีไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมนะคะก็ใครที่เป็นคนผิวแพ้ง่ายแล้วก็ใช้อะไรไม่ค่อยได้เนี่ยก็ลอง ตัวนี้ดูนะคะ นี่ ขั้นตอนต่อมานะคะเราก็จะมากลบแพนด้ากันค่ะเพราะว่า ผู้ชายจะรู้ไม่ได้ว่าเรานอนน้อยเนาะเราต้องดูแบบว่ามันรับพักผ่อนเต็มที่ นี่ แล้วก็ช่วงไฮไลท์นิดหน่อยนะคะ วันนี้นะคะพีทไม่ได้ลงรองพื้นนะคะ แล้วก็ปกติเนี่ยถ้าเราอยากให้ลุคมันดูใส มันดูแบบว่างานผิวนิดนึงแล้วก็จะใช้แป้งฝุ่นเนาะแต่วันนี้เนี่ยเราต้องการการปกปิดที่เพิ่มมากขึ้นพีทก็เลยจะใช้แป้งฝุ่นผสมรองพื้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ของ Pure Skin เช่นเดียวกัน Pure Skin Daily Finish Foundation นะคะเขาบอกว่ามันเป็น Light to Medium Coverage และนี่นะคะก็คือหน้าตาของแป้ง Pure Skin นะคะ นี่ เขาจะมีที่เปิดปิดอย่างนี้ เหมือนเป็นประตูเปิด นะถ้าเราจะใช้มากใช้น้อยยังไงเราก็เปิดออกมานะคะแล้วแป้งก็จะสามารถที่จะเคาะออกมาได้ วิธีการใช้ mmu ง่ายมาก เราจะต้องมีแปรงที่เรียกว่าแปรงคาบุกิหน้าตาอย่างนี้นะคะ อันนี้คือซื้อเพื่อใช้ mmu เลยแบบใช้มานานมากแล้วอะแปรงตัวนี้ หรือถ้าเราต้องการการปกปิดที่มากขึ้นก็ใช้เป็นแปรง flat top อย่างนี้คือหน้าตัดเลยนะคะ อันนี้ของโซเอวานะ ก็ วิธีการใช้ เพื่อป้องกันว่าเราจะไม่เปลืองแป้งจนเกินไปนะคะ ก็จะเคาะใส่ฝาอย่างนี้นะคะ นี่ได้ละปริมาณหนึ่งคือใช้ทีละน้อย mmu เนี่ยค่อยๆ buff buff ไปเรื่อยๆนะคะ วิธีการอีกขั้นตอนหนึ่งที่แนะนำสาวๆก็คือการเอาแปรงลงไปวนค่ะ วนจนแบบว่ามันหมดแป้งเลยอะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยใช้แต่ละน้อยทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยเนาะ ให้แปรงมันเข้าไปอยู่ในแป้งเอ้ยให้แป้งมันเข้าไปอยู่ในแปรงให้หมดเลยนะคะ นี่ได้แล้วประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะ วนลงบนหน้าเลยค่ะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูด้านนี้ก่อนแล้วกันเนาะ นี่วนเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหนึ่งก็การปกปิดเขาให้การปกปิดเพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งประมาณ light to medium นะคะ แต่เรายังไม่ได้บิวนะนี่ลงแค่ชั้นแรก ถ้าใครพอใจแล้วว่าเราอยากจะได้หน้าที่ดูเนียนขึ้นมาอีก step หนึ่งก็ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะลงอีกด้านหนึ่ง ให้ดูกัน การเอาแปรงไปวนลงในแป้งก่อนนะคะ มันจะช่วยให้แป้งเข้าไปอยู่ในแปรงใช่ไหมคะ แล้วเวลาเราวนลงบนหน้าเนี่ย แป้งมันก็จะค่อยๆออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนหมดนี่ จากนั้นนะคะพี่ก็ใช้แปรง flat top อย่างนี้นะคะ ในการวนเพิ่มการปกปิด นี่เราก็ได้หน้าที่เนียนขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะจะไม่ได้ดูแน่นดูปกปิดมากแต่ว่าก็จะดูธรรมชาติเหมือนว่าไม่ได้แต่งจริงๆคือทาแป้งเบาๆลวกๆรีบๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆเราวนนานมากเลยนะคะก็ได้ลุคประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปแต่งคิ้วแต่งตากันดีกว่า สำหรับคิ้ววันนี้นะคะพีชจะใช้ตัวเมลินดานะคะเป็น Eyebrow Kit สี Dark Brown นะคะ ก็จะใช้สีน้ำตาลตรงนี้นะคะเราก็ลง ทั่วคิ้วไปเลย จากนั้นจะใช้ฟองน้ำของเขานะคะแตะตัวที่เป็นไฮไลท์นะ แล้วก็ไลท์ขอบล่างคิ้ว แต่งตาวันนี้นะคะง่ายสุดๆไปเลยเพราะว่าพีชจะใช้แค่ Eye Crayon สีเดียวนะคะจาก Golden Rose ค่ะตัวนี้คือ Glitter Eyeshadow Crayon Waterproof นะคะสีที่พีชใช้เนี่ยคือเบอร์57ค่ะ วิธีการง่ายๆก็คือลงไปเลย แต่เราจะไม่ลงให้มันสูงเกินไปนะคะเราจะเน้นช่วงหัวตา ขอบตาล่างนะมันก็จะดู แบ๊วขึ้นดูไบรท์ขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะพี่จะใช้อายไลเนอร์ค่ะตัวนี้คือ1028 Waterproof Extreme Eyeliner Pen นะคะเขียนเป็น ขอบขนตาด้านในนะคะเฉพาะขนตาบนนะคะ จากนั้นก็ปัดมาสคาร่านะคะพี่จะใช้ Gadios จาก Lancome ค่ะ สุดท้ายสำหรับดวงตานะคะพีชจะใช้ Eyebrow Coat จาก Daiso ค่ะตัวนี้นะคะก็จะใช้เซตขนคิ้วแล้วก็เซตสีคิ้วให้มันติดทนมากยิ่งขึ้นนะคะ ปัดแก้มวันนี้นะคะพีชจะใช้ Pure Skin เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้คือ Pure Skin Mineral Be Vivacious Matte Blusher นะคะ มีให้เลือกทั้งหมด 3 เฉดสีค่ะ สีแรกนะคะพีชจะใช้สี Peachful ก่อนนะคะ ก็วิธีการก็คือวนๆที่ฝาเหมือนกัน นะคะ แล้วก็เคาะออกนิดหน่อย ยิ้มเลย แล้วก็จะปัดเฉียงลงมาอย่างนี้ จากนั้นก็จะใช้สี Loveable นะคะ ซึ่งเป็นสีชมพู นะ ชมพูน่ารักน่ารัก ยิ้ม แล้วก็ทีนี้จะปัดช่วงหน้าแก้มนะคะ ประหนึ่งว่าหน้าแดงระเรื่อมาตั้งแต่เกิด กินมะเขือเทศเยอะอะไรอย่างเงี้ย จากนั้นนะคะเรามางัดดั้งกันค่ะ ก็จะใช้ canmake Shading Powder นะคะ จากนั้นเราก็ต้องหลอกผู้ชายว่าเราหน้าวี นิดนึง ให้ดูเป็นเงาหน้าเราจะได้ไม่ดูวอกแล้วก็ลอยจนเกินไปนะคะ นี่ ลิปวันนี้นะคะพีทก็จะใช้พวก Tinted Balm นะคะหรือว่าลิปมันที่มีสีขึ้นมานิดนึงเพราะจะให้ลุคที่ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ปากของเราเนี่ยยังดูระเรื่ออยู่นะคะ ตัวนี้พีทใช้ canmake Stay On Balm Rouge นะคะ สีเบอร์ 10 นั่นเอง เดี๋ยวจะทา อีกนิดนึงนะคะพี่อยากจะให้หน้าของเราเนี่ยดู glow ขึ้นมานิดหนึ่งก็จะใช้เป็นไฮไลท์จากเบก้านะคะ สี Pearl นี่สันจมูกนิดนึง Cupid's Bow หน่อยนึง คอนแทคเลนส์วันนี้นะคะของ Barbie นะคะ รุ่น Paradise สี Brown
It's your boy, ladies and gentlemen. She looks so good, she don't need no makeup on. No makeup, no, no, no makeup. When she wear that makeup, make a nigga wanna get up on. I gotta make her mine. I keep telling myself, I gotta keep telling myself, I gotta keep telling myself, and I gotta make her mine. She a bad broad, she a bad broad, she a bad broad. Listen, a perfect picture painted.
และนี่นะคะก็คือ Makeup No Makeup Look ของพีทนะคะ จริงๆมันก็คือลุคในจินตนาการของเรา คือเราอยากจะให้หน้าของเราเนี่ยเป็นอย่างนี้ โดยที่ไม่ต้องแต่งอะไรเลยนะคะ คือคิ้วเนี่ยก็หนานะคะ แล้วแบบเหมือนกับว่าแม่ทาอัญชันให้ตั้งแต่เด็กนะคะ ขนตาเป็นแพยาวนะคะ หรือว่าใต้ตาที่นอนหลับพักผ่อนดี แก้มที่ดูระเรื่อแบบว่ากินมะเขือเทศมาทั้งไร่แล้วอะไรเงี้ย ปากมีเลือดฝาดนู่นนั่นเนี่ย คือมันก็เป็นลุคในอุดมคติของสาวๆนะคะ แบบ makeup no makeup สำหรับใครที่ชอบลุคนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe channel ของพีทด้วยนะคะ มีไอเดียอยากให้พีทแต่งลุคไหนก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็เครื่องสำอางทั้งหมดนี้เนี่ยพีทจะใส่ไว้ใน description box นะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไปติดตามกันต่อได้ใน Facebook Instagram Wonderpeach นะคะอ้อพีทมี Snapchat ด้วยwonderpeach th นะคะ ก็ไปติดตามกันได้นะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้คือตอนที่ 10 แล้วนะคะ เรื่องของมาสก์หน้ากันค่ะ แผ่นมาสก์พี่ว่าเป็นแผ่นมาสก์ที่ดีในระดับราคาอย่างนี้นะ เฮ้ย มันไม่ใช่ผ้าอนามัยนะเว้ย มันเป็นมาสก์ตา